เป็นความผิดดูหมิ่นซึ่งหน้าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 นะคะ
มาตรา 326 นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องพลอยเองนะคะ
ปักครับปัก
ปัก VR Style Channel ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้น้องพลอยจะมาพูดเรื่องวงที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะคำต้องห้ามระวังอาจจะโดนติดคุกนะคะ มีคำดังนี้นะคะ
5, 4, 3, 2, 1, go.
1อีเหี้ย2อีดอก3อีหน้าผี4อีผีเปรต5อีหน้าโง่6อีสัตว์อีสัตว์อีควายอี
5, 4, 3, 2, 1, go.
ควายอีกะลี
กะลี
ชั้นต่ำอีหัว
หัวควาย
อย่านะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เป็นความผิดดูหมิ่นซึ่งหน้าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 326 นะคะ
326 นะคะ
มีความผิดระหว่างโดนจัดคุกไม่เกิน1 เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งจำทั้งปรับจำทั้งปรับ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ10คำนะครับ10คำที่เผลอหลุดปากอาจติดคุกได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ช่อง PLuG VR Style นะครับ เราจะไปทำอะไรกันคลิปหน้า ติดตามกันนะครับ วันนี้ พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ